ผสมเลยนะ
พูดเลย
เอาตัวจริงแหละเออนั่นแหละ
นี่ นี่นี่
นี่
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ผมกำลังผสมข้าวอยู่สุขครับ
นี่
อันนี้ข้าวของ ที่บ้านเราเนี่ยก็คือ3 กิโล ต่อข้าวอยู่สุข1 กิโลครับ อันนี้ข้าววิตามินนะครับข้าววิตามิน กินแล้วโรคภัย ในร่างกายจะได้ขับล้างสารพิษที่เรา ได้กินอาหารมาที่เป็นพิษเป็นอะไรข้าวนี้สามารถที่จะขับล้างสารพิษ และก็ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ครับ เขาเรียกว่าข้าวน้ำตาลน้อย ข้าวลดน้ำตาลในเลือด
ถามลูกมาหน่อยแล้วบอกว่าท่านหญิงกำลัง ประชุมอยู่
เอากิโลเดียวนะ
สอง
อ๋อผสม2 กิโลนะครับ
สองไปเลย อันนี้6 กิโลใช่ไหมล่ะ
ครับ
ข้าว5 โล
ข้าว 5 โล
ผสมข้าว อยู่สุขกี่กิโลนะครับ
2 กิโลครับ2 กิโล นี่อีกถุงหนึ่งนะครับนี่อีกถุงหนึ่ง นะครับผสม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เวลาผสมเนี่ยที่มือเนี่ยอาจจะมีน้ำมัน ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น น้ำมันจมูกข้าว นะครับที่ติดมากับข้าว แล้วเวลาหุงนะครับมันจะหอมไปทั้งบ้านครับ นะ ผู้ใหญ่กินดี เด็กกินได้ นะครับ กินแล้วมีความสุขทั้งครอบครัว กินแล้วอยู่เป็นสุขครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ที่หมอ
ขอบคุณครับ
คุณพูดตะเกีย